พี่โอ๊ต
บังเอิญจังเลยนะ
ไปเก็บเรื่องนี้ไว้นะ อย่าให้บิมรู้เด็ดขาด
แต่ถ้าไปเก็บเรื่องนี้ไว้ มันก็เหมือนไปช่วยคนชั่วปกปิดความจริงอะสิ
จากประสบการณ์การจับชู้ครั้งที่แล้ว มันทำให้ฉันเข้าใจแล้วว่า ถ้าฉันทำตัวงี่เง่า หาเรื่องเขา ก็เท่ากับว่าฉันกำลังเสี่ยงที่จะทำให้เขาทิ้งฉันอยู่ แต่ถ้าฉันแกล้งทำตัวปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องทำงานหาเงิน อยากทำอะไรก็ได้ทำ
แล้วแกรับได้จริงๆเหรอ พี่โอ๊ต
บังเอิญจังเลยนะ ไม่ได้เจอกันนานเลย
ก็นึกว่าทักคนผิดนะคะ
พี่ไปทำงานก่อนนะ
ไว้มาใหม่นะครับคุณโอ๊ต
สองคนนี้เขามาด้วยกันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คุณโอ๊ตเนี่ยคือสามีดีเด่นเลยนะครับคนที่ร่ำรวยอย่างเขาไม่เชื่อเลยว่าจะเป็นคนรักเดียวใจเดียว แถมยังมีเวลาพาภรรยามาทำสปาที่เนี่ยบ่อยมากเลยนะครับ พนักงานที่เนี่ยต่างบอกว่าภรรยาเขาอ่ะโชคดีมากเลยนะครับ
พี่อัง วันเนี้ยไปเห็นพี่โอ๊ตกับเลขาอยู่ด้วยกันด้วย
เลขากับเจ้านายอยู่ด้วยกัน ก็ปกติดีนี่ แต่ตรงไหนเหรอ
พี่โอ๊ตแต่เขาควงแขนกันด้วยนะ ไปว่าสองคนเนี้ยต้องมีความสัมพันธ์มากกว่าเจ้านายกับเลขา
ไปเก็บเรื่องนี้ไว้นะ อย่าให้บิมรู้เด็ดขาด ถ้าบิมรู้เข้า อาจทำให้ครอบครัวแตกแยกได้ อยู่เฉยๆดีกว่า
แต่ถ้าไปเก็บเรื่องนี้ไว้ มันก็เหมือนไปช่วยคนชั่วปกปิดความจริงอะสิ ไปไม่ยอมให้เพื่อนไปโดนสวมเขาหรอกนะ
ไป ถึงปายจะบอกความจริงไป ก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของพี่โอได้หรอก มีแต่ทำให้บีมเจ็บปวดมากขึ้น พี่ว่าการที่ไม่รับรู้อะไรเลย อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะ
ทำไมพี่ดูเข้าข้างพี่โอจัง หรือว่าช่วยกันปกปิดอยู่
ไปกันใหญ่แล้วไป
บีม บีม บีม
ไป นั่งก่อนสิ
แกทำอะไรอยู่เหรอ
ฉันทำกับข้าวพี่โอ๊ตอยู่ นั่งรอก่อนนะ แป๊บนึง กินองุ่นก่อนสิ มาหาฉันมีอะไรหรือเปล่า
คือว่า ฉันมีเรื่องอยากจะบอกแก
อืม พูดมาสิ
ฉันเห็นพี่โอ๊ตกับเลขาเขาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ทำตัวเหมือนคู่รักด้วยนะ แกระวังด้วยนะบีม
สำหรับฉันน่ะชีวิตคู่ก็คือการอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จากประสบการณ์การจับชู้ครั้งที่แล้ว มันทำให้ฉันเข้าใจแล้วว่า ถ้าฉันทำตัวงี่เง่าหาเรื่องเขาก็เท่ากับว่าฉันกำลังเสี่ยงที่จะทำให้เขาทิ้งฉันอยู่ แต่ถ้าฉันแกล้งทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องทำงานหาเงิน อยากทำอะไรก็ได้ทำขอแค่เขาไม่พาอีนั่นเข้าบ้านก็พอ
แล้วแกรับได้จริงๆเหรอ
อืม แกลองมองการแต่งงานเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งสิ ถ้าเราอยู่ในบริษัทที่ได้รับเงินเดือนหลักล้านต่อปี คงไม่มีพนักงานคนไหนอยากทำให้ตัวเองโดนไล่ออกหรอก ถึงแม้ว่าจะต้องทนรับแรงกดดันมากแค่ไหนก็ตาม
บีม แต่คนเราถ้าเราไม่รักกันแล้วอะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
สำหรับฉันนะ ขอแค่ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยแต่มีเงินให้ใช้ก็พอแล้ว
งั้นก็แล้วแต่แกแล้วกัน อย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ ฉันไปก่อนละ
อีนี่มันเป็นใคร พี่รีบไปจบกับมันเลยนะ
ทำไม ที่กินดีอยู่ดีทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าพี่เหรอ ถ้ารับไม่ได้ก็ไสหัวออกไป ออกไปสิ
พี่โอ๊ต พี่อย่าไล่บิมเลยนะ บิมผิดไปแล้วนะ
ถ้ายังอยากอยู่ต่อก็ทำตัวดี
พี่โอ๊ตอยากกินอะไรไหมคะเดี๋ยวบิมไปทำให้
บิม บริษัทพี่ล้มละลายแล้ว พี่ว่าจะกลับไปอยู่ที่อินเดีย เราหย่ากันเถอะเราหย่ากันเถอะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง พี่โอ๊ต พี่อย่าทิ้งบิมไปเลยนะ ยังไงบิมก็จะอยู่กับพี่
บีมาเสียเวลาอยู่กับพี่เลย แค่ตัวพี่เองพี่ยังเอาตัวไม่รอด
ไม่นะพี่โอ๊ตพี่จะทิ้งบิมไม่ได้นะ งานบิมก็ไม่มี ถ้าไม่มีพี่แล้วบิมจะอยู่ยังไง
พี่ต้องไปเคลียร์งานต่อ
พี่โอ๊ต
ไป ทั้งหมดมันเป็นแผนของพี่โอ๊ต พี่ได้ไปตรวจสอบบัญชีบริษัทเขา เห็นว่าโอนทรัพย์สินของตัวเองไปที่อินเดียหมดแล้วนะ
แล้วทำไม พี่โอ๊ตต้องโอนทรัพย์สินด้วย
ก็เพื่อที่จะไม่แบ่งสมบัติให้บีมไง
พี่โอ๊ตนี่มันชั่วสารเลวจริง
สวัสดีครับ ผมเป็นลูกน้องของคุณโอ๊ต ขออนุญาตเข้าไปคุยรายละเอียดข้างในนะครับ
เชิญค่ะ คุณมีอะไรจะคุยกับฉันเหรอคะ
ตอนนี้คุณโอ๊ตได้บินไปอินเดียแล้วครับ
ทำไมฉันไม่เห็นรู้มาก่อนเลย
เขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับคุณอีก นี่เป็นเอกสารการหย่าร้างที่เขาได้ทิ้งไว้ให้คุณครับ ทรัพย์สินทั้งหมดของใช้ทุกอย่าง ตอนนี้ก็ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป แม้แต่บ้านหลังนี้เขาก็ได้ขายออกไปแล้วครับ
ออกไป ออกไป ออกไปให้หมดออกไป
บีมใจเย็นก่อน
ทำไมจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
อยู่ด้วยกันเพราะเงิน อยู่ยังไงก็อยู่ไม่รอด บีม ถ้าแกยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง แกก็ไม่มีวันเจ็บแบบนี้หรอกนะ ไม่เป็นไรนะ